ส่วนสถานการณ์ล่าสุดต้องไปคุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์คะ สถานการณ์การขายรถล่าสุดนี่มันบ่งบอกหรือว่าสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
คือต้องบอกนะครับว่ารถยนต์เนี่ยยอดขายรถยนต์เป็นตัวเลขที่ทั้งโลกจับตามอง
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเวลาคนมีตังค์แล้วเนี่ยนะครับหลังจาก ใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยจะนึกถึงสินค้าใหญ่ๆก็คือบ้านกับรถนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขของรถยนต์เนี่ยบ่งบอกถึงทิศทางของเศรษฐกิจอย่างชัดเจนและในเมืองไทยเนี่ยคนอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์เกือบ ห้าแสน กว่าคนนะครับ และหลายบริษัทไม่ว่าเป็นบริษัทขายรถบริษัทผลิตรถหรือบริษัทชิ้นส่วนยานยนต์อยู่ในอุตสาหกรรมของยานยนต์และก็ต้องบอกว่าแพร่กระจายไปทั่วประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูกันครับว่ามีผลยังไงต่อเศรษฐกิจนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าภาพในตอนนี้หลายคนถ้าตามข้อมูลเศรษฐกิจไทย และเศรษฐกิจโลกนั้นคงจะมีอาการคล้ายๆกับที่ผมรู้สึกครับ ลองสูดหายใจลึกๆสิครับ จะรู้สึกมันขัดๆฮะ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าปราดตาดูข้อมูลของเศรษฐกิจโลก ก่อนจะเห็นเลยนะครับว่าข่าวบวกๆของเศรษฐกิจโลกนั้นมีมากพอสมควรครับ ก็คือตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐนั้นที่หลายคนบอกว่าไตรมาสที่หนึ่งขยายตัวติดลบถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาออกมาบอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วติดลบเพียงแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และไตรมาสที่สองครับตัวเลข สี่เปอร์เซ็นต์ ครับในการเติบโตซึ่งเหนือกว่าที่ตลาดคาดว่าอาจจะโตเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจสหรัฐโตถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับจนทำให้เมื่อวานนั้นเจเน็ต เยเลนนะครับประธานเฟดออกมาแถลงนะครับจากการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี บอกว่า เฟดนั้นเห็นภาพเศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่สำคัญคือตลาดแรงงานนั้นปรับตัวได้อย่างดีครับและบอกเลยว่าอัตราการว่างงานนั้นลดลงอย่างเป็นที่น่าพอใจมาเหลืออยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เยเลนก็ยังคงเป้าหมายเดิมนะครับออกมาส่งสัญญาณว่า คิว อี จะลดลง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเนื่อง นะครับและทำให้ คิว อี นั้นเหลือวงเงินในการที่จะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจสหรัฐเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐลดจาก สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่เยเลนเองก็ยังสงวนท่าทีและบอกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งบางส่วนเนี่ยนะครับกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเชิงนโยบายจากใกล้ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปอีก จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นปีหน้าเยเลนบอกว่าจะพิจารณาปรับขึ้นดอกเบี้ยในเวลาที่เหมาะสมครับทำให้ตลาดคาดว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณกลางปีหน้าตามที่ ไอ เอ็ม เอฟ แนะนำและเพื่อให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวได้อย่างดีครับ ถ้ามาดูตัวเลขนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นอะไรที่สดใสตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐก็ดูดีครับ แต่มีข่าวลบที่เจือออกมาก็คือข่าวคราวของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเองรับรู้ข่าวลบหลังจากที่ขึ้นภาษีการค้าไปทุกคนมองว่าญี่ปุ่นจัดการได้แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นซึมกว่าที่คิดครับ ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมในเดือนล่าสุดมิถุนายนนั้นมีการขยายตัวในอัตราติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมและตัวเลขส่งออกของญี่ปุ่นซึ่งเป็นตัวชี้การส่งออกของไทยเนี่ยนะครับ เป็นการที่ขยายตัวติดลบต่อเนื่องกันสองเดือนครับคือพฤษภาและมิถุนานั่นหมายความว่าทุกคนกังวลว่าโลกนั้นฟื้นตัวอย่างดีหรือเปล่า เช่นเดียวกับไทยเลยครับที่ต้องมาพิจารณาว่าการส่งออกนั้นจะฟื้นตัวดีไหมเพราะว่าญี่ปุ่นเผชิญกับการส่งออกที่ขยายตัวติดลบสองเดือนติดและทำให้หลายคนมองครับว่าไตรมาสที่สองที่ญี่ปุ่นมองว่าเศรษฐกิจของเขาจะถดถอยหรือว่าติดลบเนี่ยนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะการขึ้นภาษีการค้าจาก ห้า เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นปรากฏว่านักวิเคราะห์มองว่าอาจจะติดลบ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จุดนี้เองที่เป็นข่าวลบของญี่ปุ่นผสมผสานกับข่าวลบที่สหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกาตกลงแซงชั่นรัสเซีย ปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับที่เกิดขึ้นรัสเซียตอบโต้ทันทีครับบอกว่าใครก็ตามที่เป็นลูกหนี้ของแบงก์อยากจะกู้ยืมเงินติดต่อต่างประเทศไม่ได้ ธนาคารของรัสเซียธนาคารกลางรัสเซียพร้อมที่จะปล่อยสินเชื่อให้ครับแน่นอนว่าสงครามเศรษฐกิจในครั้งนี้หลายคนมองว่าเจ็บตัวทั้งคู่รัสเซียที่มองว่าเศรษฐกิจปีนี้อาจจะโต ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะโตน้อยกว่านี้และมีผลต่อเศรษฐกิจโลกเพราะว่าเยอรมันและชาติตะวันตกนั้นผูกพันกับรัสเซียอย่างมากมีผลต่อการส่งออกอีกนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เองก็เผชิญกับข่าวลบล่าสุดก็คืออาร์เจนตินา ไม่สามารถชำระหนี้ได้ที่เรียกว่า default นะครับหลังจากที่ปี สองพันสอง มีการผิดนัดชำระหนี้หนึ่งครั้งและปรับโครงสร้างหนี้ สองพันสิบสี่ กลับมาอีกครั้งครับก็คือผิดนัดชำระหนี้ทำให้ เอส แอนด์ พี ไปจัดอันดับจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับไป downgrade นะครับตราสารของรัฐบาลของอาร์เจนตินาไปเหลือเกรดขยะก็คือ junk bond ประมาณ สี่ ลบ ภาพต่างๆเหล่านี้ที่เศรษฐกิจดูเหมือนกับมีอาการเป็นบวกแต่ปรากฏ short ลงดื้อๆครับทำให้ดาวโจนส์ณวันนี้ป้วนเปี้ยนในแดนลบและก็ทางด้านหุ้นของยุโรปหุ้นเอเชียป้วนเปี้ยนในแดนลบทั้งหมดครับและทองคำนั้นย่อต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์และน้ำมันนะครับที่สหรัฐอเมริกาต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ สูดหายใจกันอีกครั้งหนึ่งหายใจไม่ทั่วท้องจริงครับเพราะว่าภาพเศรษฐกิจออกอาการแปลงๆแปลกๆต้องตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะกลับมาดูเมื่อวานตัวเลขที่กระทรวงการคลังบอกนั้นมีตัวเลขหลายตัวที่มีสัญญาณดีขึ้นแต่กระทรวงการคลังปรับลดตัวเลขเศรษฐกิจนะครับขยายตัวจาก สองจุดหก เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ภาพตรงนี้เป็นภาพที่สอดคล้องกับวันนี้ที่เราจะคุยกันครับก็คือตัวเลขของอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมหลักของไทยที่จะชี้วัดเศรษฐกิจเนี่ยนะครับล่าสุดครับ ทางด้านกลุ่มยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมนั้นออกมาบอกว่าปีนี้ครึ่งปีแรกยอดขายรถยนต์เพียงแค่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น คันนะครับ และก็ที่ลดลงอย่างมากเนี่ยก็คือรถนะครับที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับเป็นรถของคนที่มีรายได้ไม่สูงฮะ นั่นหมายความว่าตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้มีอาการฟื้นตัวอย่างโดดเด่นและคนที่มีรายได้ไม่ค่อยมากยังมีอาการติดขัดทางการใช้เงินครับเพราะตัวเลขนี้ชี้ชัดเลยนะครับว่ายอดที่ตกลงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการขายรถโดยรวมแล้วปรากฏว่ารถที่มีระดับเล็กๆนะครับที่คนมีรายได้ไม่เยอะใช้เนี่ยยอดนั้นตกลงค่อนข้างมากทำให้ทางสภาอุตสาหกรรมนะครับประมวลจากนักธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วประเทศแล้วก็บอกว่าเป้าหมายที่คาดว่าจะใกล้เคียงกับ สองถึงสาม ปีที่แล้วที่จะผลิตและขายได้ประมาณ สองล้านสี่แสน คันน่าจะหายไป สองแสน คันครับหายไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองล้านสองแสน คันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการตกลงนั้นจะตกลง จากยอดขายในประเทศ สองแสน คัน ที่เราตั้งใจจะขายหนึ่งล้านสองแสนคันเหลือเพียงหนึ่งล้านคันครับขณะที่ยอดส่งออกนั้นยังกำหนดไว้ที่เดิมคือหนึ่งล้านสองแสนคันซึ่งนั่นหมายความว่าการส่งออกไปยังประเทศออสเตรเลียอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียและประเทศในเอเชียต่างๆเศรษฐกิจของเขายังใช้ได้การส่งออกนั้นดูเหมือนกับมีอาการดีวันดีคืนครับ ไปดูตัวเลขที่สอดคล้องกันอีกตัวหนึ่งก็คือยอดขายรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่เป็นตัวชี้วัดสำหรับเกษตรกรคนในท้องถิ่นต่างๆหรือคนที่เริ่มต้นจะมีรถนั้นเริ่มต้นที่มอเตอร์ไซค์นั้นปรากฏว่ามีการปรับลดเป้าหมายเหมือนกันครับ สองแสน คันเหมือนเดิมจากสองล้านสองแสนห้าหมื่นคันเหลือเพียงสองล้านคันยอดส่งออกนั้นจะลดลงไปด้วยแต่ยอดขายในประเทศครับจะลดไป สองแสน คันจากหนึ่งล้านเก้าแสนคันเหลือเพียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคันนั่นหมายความว่าชี้วัดชัดเจนเลยนะครับว่ากำลังซื้อของคนที่มีรายได้น้อยดูจากสัญญาณตัวเลขของการขายรถยนต์และก็การขายรถมอเตอร์ไซค์นั้นชี้เห็นครับว่ากำลังซื้อของคนไทยที่มีรายได้ไม่สูงเกษตรกรกำลังซื้อยังไม่กลับมาครับเป้าหมายปีหน้าทางสภาอุตสาหกรรมยังชี้ไม่ชัดว่าจะเท่าไหร่ดีเพราะว่าต้องรอตัวเลขจริงๆในปัจจุบันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับปีหน้าค่อยมาดูอีกทีว่าจะสองล้าน กี่คันกันแน่สองล้านกว่าเท่าไหร่มาดูตัวเลขที่เจาะลึกนะครับเมื่อวานที่กระทรวงการคลังแถลงตัวเลขนั้นมาดูจำนวนนะครับรถยนต์นั่งที่มีการขายกันเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังเวลาเขาให้ข้อมูลเนี่ยใครเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังจะเห็นเลยนะครับว่าดูสีก็พอครับถ้าเป็นสีเหลืองแสดงว่าอาการไม่ค่อยสดใสแต่ดีกว่าสีแดงครับนั่นหมายความว่าสัญญาณเตือนภัยนั้นไม่ได้หนักหนาสาหัสเริ่มฟื้นตัวขึ้นจากที่เคยติดลบในไตรมาสที่หนึ่งมากๆนะครับติดลบประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เริ่มติดลบเพียงแค่ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่ในแดนลบครับเปิดไฟสีเหลืองเหมือนกันก็คือลบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนล่าสุดมิถุนายนเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของรถปิกอัพที่เป็นรถที่เราใช้ในการค้าขายต่างๆก็ยังติดลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดสัญญาณสีเหลืองคือสัญญาณดูดีขึ้นนั่นหมายความว่าตลาดรถยนต์นั้นมีอาการฟื้นตัวขึ้นนะครับถ้ามองจากตัวเลขและฟื้นแบบทั้งแผงครับทั้งคนขับรถเก๋งคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถกระบะทำธุรกิจถ้ามามองตัวเลขของการส่งออกซึ่งอาจจะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นประคองตัวได้ไหมเราต้องการเป็น Detroit of Asia ต้องการผลิตเพื่อการส่งออกปรากฏว่ายอดการส่งออกปรับตัวดีขึ้นเมื่อกี้จะสังเกตเห็นสัญญาณสีเขียวส่งออกในเดือนมิถุนายนขยายตัวประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับพอมาดูปาตาดูอุตสาหกรรมต่างๆยานยนต์ที่ขายทั้งในประเทศและต่างประเทศดูที่กระทรวงการคลังเปิดไฟก็ได้นะครับตัวเลขอาจจะไม่ต้องดูก็ได้เดิมเนี่ยนะครับไตรมาสที่สองเนี่ยเปิดไว้ประมาณไฟสีแดงยังแย่อยู่ครับ ถ้าอุตสาหกรรมนี้ผลิตเนี่ยกำลังการผลิตจากเดิมที่ผลิตปีแล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบ และต่ำกว่าครับแต่ปัจจุบันสัญญาณเริ่มเปิดไฟสีเหลืองนั่นคือหมายถึงว่ายอดขายน่าจะฟื้นขึ้นเหมือนกับที่ภาคธุรกิจทั้งค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นขนาดใหญ่และก็สภาอุตสาหกรรมบอกเหมือนกันว่าครึ่งปีหลังน่าจะมีอาการของการฟื้นตัวขึ้นแน่นอนนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นตัวชี้แหละครับว่าเศรษฐกิจของไทยนั้นยังไม่มีอาการกระเตื้องขึ้นมากแต่บรรยากาศดีๆเนี่ยน่าจะค่อยๆกลับมานะธุรกิจเขาบอกแบบนั้น
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขยอดขายแบบนี้มันจะสะท้อนสถานการณ์เศรษฐกิจของ ณปัจจุบันนี้กับในอนาคตได้ยังไงคะ
ครับแน่นอนนะครับว่าปัจจุบันคงชัดแล้วว่ากำลังซื้อหายไปทั้งแผงแต่รถหรูนี่เขาบอกว่าขายดีนะนะครับแต่ว่าเต็นท์มือสองกับค่ายรถยนต์รถเก๋งเนี่ย
ค่ะ
dealer ทั่วประเทศบอกว่ากำลังซื้อยังไม่กลับมาเพราะนั้นกำลังซื้อก็แน่นอนครับปัจจุบันนั้นไม่ค่อยดีแต่อนาคตชี้อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเรามาดูภาพของอนาคตเนี่ยรถยนต์ฉายภาพแบบนี้ครับครึ่งปีแรกเนี่ยรถเก๋งขายได้ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น คัน แต่ว่าถ้าครึ่งปีหลังถ้าเป้ายังเป็นหนึ่งล้านคันนะครับแสดงว่ารถเก๋งน่าจะขายได้ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น คันในช่วงหกเดือนหลังนี่คือภาพครับของการซื้อขายรถยนต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับหลังจากช่วงที่เรามีปัญหาเศรษฐกิจปีที่แล้วและมีปัญหาการเมืองยอดขายรถยนต์โดยรวมตกลงนะครับและเป็นการตกลงทั้งทั้งรถของปิกอัพและก็รถเก๋งนะครับ แต่ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยในช่วงสองเดือนหลังหลังจากที่คสช.เข้ามาดำเนินการบริหารประเทศยอดขายรถยนต์เริ่มปรับขึ้นครับ จากเดิมเนี่ยยอดขายรถยนต์นะครับโดยรวมๆที่มีเฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คันต่อเดือน รวมทั้งปิกอัพกับรถเก๋งนะครับถ้ามีการคาดการณ์โดยภาคอุตสาหกรรมยานยนต์บอกว่าครึ่งปีหลังจะขายได้โดยรวมๆคือ ห้าแสนหกหมื่น คันแสดงว่าเฉลี่ยหกเดือนนะครับจะขายได้เดือนละประมาณ เก้าหมื่น คันครับ จาก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คันต่อเดือนเป็น เก้าหมื่น คันแสดงว่าตอนนี้ยอดขายรถยนต์เริ่มวิ่งขึ้นแล้วนะครับ ภาพที่จะเห็นจะสอดคล้องกับยอดของมอเตอร์ไซค์ครับ ยอดของมอเตอร์ไซค์ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะขายเฉลี่ยนะครับต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อเดือน นะครับจะขายได้โดยรวมๆประมาณ เจ็ดแสน กว่าคันครับ ถ้าเป้าหมายยังเป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนคันแสดงว่าช่วงครึ่งปีหลังที่ขายได้ประมาณ เก้าแสน คันนั้นจะขายได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คันต่อเดือน นั่นหมายความว่าถ้าตลาดธุรกิจคาดการณ์ว่ายอดขายในครึ่งปีหลังจะขยายตัวขึ้นแสดงว่าเงินของชาวนาที่โอนเข้าในโครงการจำนำข้าวเศรษฐกิจที่จะถูกกระตุกกระตุ้นขึ้นน่าจะทำให้คนมั่นใจแล้วก็กลับมาซื้อรถยนต์และซื้อมอเตอร์ไซค์มากขึ้น นั่นหมายความว่าดีลเลอร์รถยนต์ทั่วประเทศนะครับท่านจะเริ่มขายของได้มากขึ้น เวลาที่เราคุยกับภาคธุรกิจในหอการค้าจังหวัดต่างๆดีลเลอร์เริ่มรู้สึกว่ายอดขายเริ่มวิ่งโดยเฉพาะในเขตเมืองครับ และเมื่อยอดขายเริ่มวิ่งดีลเลอร์ที่สต็อกนะครับรถยนต์ไว้เพื่อสำรองการขายจะระบายสินค้าได้ดีขึ้นคนที่ทำอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องกับยานยนต์นะครับหรือว่าอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นประกันในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซลล์นะครับที่จะได้เม็ดเงินจากการขายแบ่งเปอร์เซ็นต์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเครื่องเสียงติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ต่างๆและตลาดรถมือสองท่านคงจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับและท่านจะเริ่มมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นครอบคลุมไปทั่วประเทศเม็ดเงินที่เกิดขึ้นนี้จะถูกสะพัด ไปอย่างทั่วประเทศนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือว่าสัญญาณในเชิงบวกนั้นธุรกิจค่อนข้างจะฟันธงว่าตอนนี้ยอดขายแม้ว่ายังอืดแต่ไตรมาสสี่ควรจะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและเริ่มจะมีการปรับตัวดีขึ้นนับตั้งแต่บัดนี้สไลด์สุดท้ายที่อยากจะคุยนะครับภาพสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ก็คือภาพที่มหาลัยหอการค้าไทยนั้นได้ทำการสำรวจดัชนีความเหมาะสมในการซื้อรถยนต์นะครับ หลังจากเดือนพฤษภาคมที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศนั้น ความเหมาะสมในการซื้อรถยนต์นั้นผู้บริโภคเห็นว่าน่าซื้อรถยนต์มากขึ้นเป็นช่วงที่เขาพร้อมจะซื้อรถแล้วล่ะครับหลังจากที่การเมืองที่มีปัญหาสิทธิที่มีปัญหาเขาชะลอการซื้อรถยนต์มาตลอดหนึ่งปีซึ่งทำให้ยอดการผลิตและยอดขายรถยนต์นั้นปรับตัวลดลงตอนนี้สัญญาณของผู้ซื้อบอกว่าถ้าเศรษฐกิจฟื้นอย่างดีหรือเงินที่เขาเก็บเงื่อนไขดีๆของการซื้อรถเขาพร้อมแล้วและแบงก์ก็เริ่มปล่อยมากขึ้นสัญญาณของการปรับตัวในเชิงบวกแบบนี้แน่นอนครับว่าเม็ดเงินที่จะสะพัดมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับยอดจำหน่ายยอดขายโบนัสหรือว่าเงินส่วนแบ่งทางการตลาดที่จะได้มากขึ้นการลดเงินในการสต็อกของทางด้าน dealer ที่จะระบายรถได้เร็วขึ้น ควรจะเป็นตัวหนุนเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆทุกภูมิภาคนะครับเพราะตอนนี้ราคายางพาราค่อยๆนิ่งๆหลังจากที่รัฐบาลบอกว่าจะเอายางพาราไปผสมกับยางมะตอยคงจะดันให้ยางพาราราคาขึ้นทุกภาคที่เกี่ยวพันกับยางพาราคงพร้อมซื้อปิกอัพขณะเดียวกันราคาข้าวเริ่มปรับตัวสูงขึ้นจาก เจ็ดพัน กว่าๆบาทต่อตันมาเป็น แปดพัน กว่าๆบาทต่อตันนั่นหมายความว่าเกษตรกรคงพร้อมซื้อมอเตอร์ไซค์และปิกอัพและแน่นอนว่าเมื่อทุกอย่างค่อยๆคลายตัวรถเก๋งคงขายดีขึ้นครับนี่คือการชี้วัดว่าตัวเศรษฐกิจไทยนั้นคงจะมีสัญญาณที่ค่อยๆดีขึ้นเพราะอุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างจะมั่นใจว่ายอดขายคงกลับมาสอดคล้องกับสัญญาณเศรษฐกิจที่ค่อยๆกลับมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการฟื้นตัวอาจจะไม่เร็วนักเพราะเศรษฐกิจไทยในปีนี้ยังเผชิญอยู่กับความเสี่ยงหลายอย่างไม่ว่าเป็นการส่งออกหรือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในแต่มองในเชิงบวกครับสัญญาณน่าจะดีและปีหน้าควรจะดีกว่านี้ค่อนข้างมากและยังทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นดีทรอยต์ของเอเชียคือเป็นศูนย์กลางผลิตรถยนต์ที่สำคัญของโลกถ้าตลาดภายในเข้มแข็งฟื้นตัวขึ้นตลาดส่งออกยังคงเส้นคงวาผู้ประกอบการคงจะปักหลักและมั่นใจในการขายที่ประเทศไทยแล้วก็ตะเข็บตามแนวชายแดนคือ จี เอ็ม เอส และก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆในเอเชียและอาเซียนและทั่วโลกนะครับการย้ายฐานไปอินโดนีเซียนั้นคงเป็นการย้ายเพื่อทำให้การกระจายความเสี่ยงในการผลิตและการเข้าสู่ตลาดนั้นใกล้ขึ้นแต่ไทยยังเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งญี่ปุ่นสหรัฐและอีกหลายๆประเทศที่มาในเมืองไทยอุตสาหกรรมยานยนต์คงสดใสมากขึ้นในปีหน้าตอนนี้ค่อยๆดีขึ้นแล้วครับ
อาจารย์คะแต่ว่าปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเครื่องยนต์หลักๆนี่ก็อยู่มีหลายเครื่องนะคะแต่เครื่องยนต์ไหนจะเป็นพระเอกของเศรษฐกิจไทยในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่แหละคะอาจารย์
ถ้าถามว่าพระเอกเหรอครับผมคิดว่ามีพระเอกเยอะนะฮะเหมือนเหมือนคุณชายห้าคนที่ช่วยกันนะฮะผมคิดว่าตอนนี้ผสมผสานอยู่แต่ถ้าถามใจผมจริงๆเนี่ยพระเอกคงจะต้องให้การใช้จ่ายของภาครัฐณขณะนี้ครับเพราะการใช้จ่ายของภาครัฐจำเป็นนะครับภาครัฐคสช.คงต้องเร่งเบิกจ่ายในไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่เป็นตัวสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะส่งออกกับการท่องเที่ยวคงจะกลับมาเป็นพระเอกตอนจะจบเรื่องของปีนี้คือตอนไตรมาสสี่การบริโภคคงจะเป็นพระรองอยู่และไตรมาสสี่คงจะกลับมาเป็นพระเอกครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันในรายละเอียดเกี่ยวกับเศรษฐกิจในปีนี้นะคะอาจารย์จะได้รู้กันว่าใครเป็นตัวเด่นที่สุดในปีนี้นะคะอาจารย์
ครับ ครับ วันนี้มหาลัยแห่งค้าไทยปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
จะเอารายละเอียดต่างๆมาพูดคุยกันว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยปีนี้และปีหน้าจะเป็นไงในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ